ครั้งนี้พี่เซลจะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวปลาประจำเมืองมหาสารคามนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวปลาอังเปาก๋วยเตี๋ยวปลาไรสารที่ใครสายก๋วยเตี๋ยวปลาลูกชิ้นปลาไม่ควรพลาดนะร้านนี้เปิดอยู่เส้นตรงมหาลัยเลยแล้วบอกเลยว่าร้านนี้นสะอาดมากๆ แถมตระกูลที่นี่นะต้องบอกว่าเคยทำมามีก๋วยเตี๋ยวปลาให้กับในหลวงรัชกาลที่9ทานด้วยโอ้โหสุดยอดมากครับแน่นอนที่เด็ดหรือก๋วยเตี๋ยวปลาพี่เศษก็ต้องสั่งมาลองครับนี่กระสับเป็นก๋วยเตี๋ยวปาลารวมนะรวมถึงซุปเล้งที่นี่บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวปลารสชาติดีมากโดยเฉพาะมามีต้มยำนี่นะรสชาติจัดจ้านแทบไม่ต้องปรุงเลยและเส้นมามีเหนียวนุ่มส่วนก๋วยเตี๋ยวปลาลูกชิ้นปลานี่ยอร่อยครับดูสิ คือไค่สายลูกชิ้นปลาพี่เซลอยากให้ลองเลยนะหรือจะกินกับซุปเล้งนะแล้วมาตักใส่บะหมี่บะหมี่แห้งนะต้มยำอร่อยไปอีกแบบครับรสชาติดีจริงๆเขามีหลากหลายเมนูนะแต่พี่เซลว่าก็บะหมี่ปลาลูกชิ้นปลานี่จะเด็ดสุดแล้วแหละฉันใครมามหาสารคามนี่พี่เซลแนะนําร้านนี้เลยนะก๋วยเตี๋ยวปลาอ่างเปาพี่เซลการันตีความอร่อยครับ